สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ Master Volt นะครับอ้าวกลับหัวนี่ตัวนี้นะครับ Master Volt ยี่สิบสี่ โวลต์ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์จากค่ายจีน เกรด A อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวทำคลิปรีวิวไส้ในอย่างละเอียดไว้แล้วนะครับใครยังไม่ดูคลิปก็ย้อนไปดูได้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าสาเหตุที่มันเสียนะครับเดี๋ยวเราซ่อมอะไรไปบ้างเรามาดูกันนะครับจุดที่เสียก็คือภาคจ่ายไฟจุดนี้นี่ ที่เห็นเปิดแผลออกตรงนี้นะครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จนะถ้ามันผ่านเราก็จะเคลือบเรซินไว้เหมือนเดิมนะครับก็ทำตามที่เขาทำมานะครับ งานพวกนี้นะครับจุดที่ยากเลยก็คือจุดเช็คนะครับเขาเคลือบอีพ็อกซี่ไว้เราจะต้องมั่นใจว่าเราจะเปิดแผลจุดไหนเพื่อไล่ตรวจเช็คนะครับที่จริงมันก็ถ้าช่าง สายนี้อยู่แล้วนะครับทำงานมาพอประมาณนะครับประสบการณ์มีแล้วก็คงจะไม่ได้ยากอะไรก็คงจะสุ่มตรวจเช็คได้ไม่ยากนะครับเนี่ยนะอย่างตัวผมนะครับก็รู้ว่าภาคจ่ายไฟมีปัญหาเราก็สุ่มเช็คภาคจ่ายไฟนี่ก็บริเวณนี้นะครับก็ตระกูล ชิป บริเวณใกล้สามแปดสี่สามพวกนี้แหละนะครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ภาคจ่ายไฟมันเสียนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดเครื่องดูว่าเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บนี่ติดแล้วนะครับนี่ ไฟแสดงสถานะการทำงานขึ้นแล้ว โอเค อ่ามันจะบูตหลายทีหน่อยเมื่อกี้เห็นไหมนะครับมันติดติดหลายทีที่จริงมันจะต้องติดติดทีเดียวแต่เนื่องด้วยผมจำกัด limit กระแสภาคจ่ายไฟไว้ที่สามแอมป์มันก็เลย boost ไม่ผ่านในทีเดียวนะครับก็เลยร้องหลายทีตอนนี้ output ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ sine wave output นี่นะครับก็ขึ้นสวยๆห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับแรงดันก็ประมาณสองร้อยโอ้มันขึ้นมาเยอะอยู่นะตาม scope นี่อ่าสองร้อยสี่สิบกว่า อาร์ เอ็ม เอส นะครับนี่ โอเคไม่เป็นไรนะครับโวลต์จริงก็น่าจะประมาณสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับทีนี้เราจะเสียบปลั๊กทดสอบไม่ได้เพราะมันเป็นปลั๊กลักษณะนี้น่าจะเป็นฝั่งยุโรปนะเราก็เลยเสียบ test ไม่ได้เดี๋ยวเราจะใช้ ทางลัดเอานะครับจิ้มตรงนี้เอาเดี๋ยวเพิ่มกระแสก่อนตอนนี้ limit สามแอมป์ไม่พอแน่นะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นสักสิบสองแอมป์นะครับ เดี๋ยวลองมาจิ้มโหลดกันดูว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บนี่เห็นไหม เรียบร้อยเครื่องทำงานได้นะครับ ปกติ นะ โอเคก็เป็นอันผ่านเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเครื่องอินเวอร์เตอร์เจ้า Master Volt ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จุดที่เสียหายก็คือระบบภาคจ่ายไฟนะครับ เสียไม่เยอะแต่ค่อนข้างตรวจเช็คยาก เพราะว่าเขาเคลือบอีพ็อกซี่มาอย่างที่บอกนะครับ อุปกรณ์ภาคกำลังนะครับ ไอ จี บี ที MOSFET ไม่ช็อตนะครับ ชุดภาคกำลังทั้งหมดไม่เสียเลย เสียแค่นี่แหละนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟบอร์ดบอร์ด control หลักนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟไม่ทำงานนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ